สวัสดีครับพบกับ เอฟ ซี Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาจัดอันดับแผนยอดฮิตนะครับ ในส่วนที่ท็อปร้อยในโหมดผู้จัดการนะครับ ที่นิยมใช้กันนะครับ จะเป็นแผนไหนนะครับที่ได้อันดับหนึ่งนะครับ เรามีเฉลยนะครับในท้ายคลิปครับผม ว่าไปแล้ว ไปชมกันเลยดีกว่าไปไปเลย
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับ มาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับ ในเกม หนึ่ง คลิปต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับ รับไปเลยครับ สอง คลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับ ดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ จากการจัดอันดับนะครับมาอยู่ที่ เจ็ด แผนนะครับ คงจะต้องบอกว่าอันดับหนึ่งค่อนข้างกระจุกตัวมากๆเลยนะครับ ก็ฉีกอันดับสองไปพอสมควรนะครับ มา มาดูที่อันดับเจ็ดก่อนแล้วกันนะครับ อันดับเจ็ดนะครับ เป็นแผนนี้เลยฮะ เราเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ อ่า โอ้โห อันดับเจ็ดนี่คืออันดับที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ ขอดูนิดนึงนะ ขอดูชื่อก่อน น่าจะอยู่ที่ อ่า โด ดิโอราทีเค ดิโอราทีเคฮะ ขอดูชื่อนิดนึงนะ อืม คืออันดับเจ็ดนี่คือแบบมีผู้ใช้งานน้อยนะครับผม แต่ว่าก็ถือว่าเป็นอยู่ในท็อปร้อยอยู่นะครับ ชื่ออาจจะแบบไกลนิดนึง เพราะว่าคนใช้น้อย แล้วก็ไปแบบไปเจอ ในจังหวะที่เขาอยู่ข้างล่างๆหน่อยนะฮะ หายากมาก เดี๋ยวนะ หาไม่เจอเลย อาจจะข้ามไปแล้วเมื่อกี้นี้ Diora ที เค อยู่ไหนวะ บอกว่าหลุดท็อปร้อยนะ อืม ไม่น่าจะหลุดหรอก นี่นี่นี่คนนี้คนนี้ อ่า โอ้ ข้ามเข้าไปสักไกลเลยครับ เอ๊ะ เป็นแผน แผนสามห้าสองนะครับ ดียังไงนะครับ เคยใช้อยู่ช่วงหนึ่งนะครับ แบบ แบบตอนนั้นคือแบบแพ้ตลอดเลยนะครับ ก็เลย อ่า มาลองใช้แผนนี้ดู เฮ้ย ต่อบอลดีนะ แผนนี้ต่อบอลดีจริงๆนะครับ เป็น อ่า กองหน้าสองคนนะครับ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นแผน meta อยู่แล้วนะครับ ทั้งใน Head to Head แล้วก็ใน Manager นะครับ อ่า แผนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็น meta นะครับ ในส่วนของกองหน้า คือมันต่อบอลดีแล้วก็ชิ่งบอลกันดีนะครับ ทำให้มีโอกาสที่จะได้ยิงประตูเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แผนหน้าคู่เนี่ยคือมาแรงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แผนที่มี ซี เอ็ม เนี่ยก็กำลังมาแรงอยู่เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยอธิบายอีกทีนึงนะครับ แผนนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยกองหน้าสองคนนะครับ กองกลางห้าคนนะครับ กระจุกไปด้วย ซี ดี เอ็ม สองคนนะครับ เป็นตัวตัดบอลนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเล่นออกปีกได้นะครับ แล้วก็สามารถที่เชื่อมเกมตรงตำแหน่ง ซี เอ็ม ได้ครับ แผนนี้บอกเลยว่าใครที่เล่นแบบรู้สึกว่าต่อบอลดีมากนะครับ ยิ่งถ้าใครแบบกดในเรื่องของการจ่ายบอลสามเนี่ยคือแบบแป๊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 บบอลถึงหน้ากรอบเขตโทษแล้วนะครับ ตรงนี้จุดจุดเด่นคือเล่นเกมรับได้ค่อนข้างดีครับ โทษทีครับเล่นเกมรุกได้ค่อนข้างดี แล้วก็เกมรับก็จะมีกองหลังสามคนครับที่เป็น ซี บี เลยนะครับ จะไม่มี แอล บี อาร์ บี เอาไว้แบบตัดบอลในใน ในแผนที่มีอีกฝั่งหนึ่งที่มีปีกนะครับทำให้อาจจะเป็นจุดด้อยนิดนึงนะ แต่จุดเด่นก็คือช่องไฟตรงนี้อาจจะหายไปนะครับ คือพูดง่ายๆว่ามันช่องไฟมันแคบลงนะครับทำให้มิติการโดนยิงไกลอะไรพวกนี้อาจจะยากขึ้นนะครับ ประกอบกับมี ซี ดี เอ็ม ตรงนี้นะครับคอยประกบนะครับสองคนทำให้ตรงกลางค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ ดังนั้นเนี่ยแผนที่แพ้ทางแผนนี้นะครับ แผนนี้แพ้ทางแผนที่เป็นแผนที่เล่นพวกปีกนะครับอ่าสี่สามสาม holding อะไรพวกนี้นะครับ สี่สามสาม attack อะไรประมาณนี้ที่บุกมาทางปีกเป็นหลักเนี่ยคืออาจจะแพ้ทางนิดหนึ่งนะครับ แต่แผนนี้บุกสนุกแน่นอนครับ เกมรับก็แน่นๆอยู่นะครับ ถ้าเขาบุกมาตรงกลางเนี่ยคือเล่น ได้เลยนะครับ แผนนี้แก้เคล็ดในส่วนของแดนกลางนะครับ ก็แผนนี้นะครับมีผู้ใช้งานอยู่ที่สองทีมเท่านั้นเองครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็เป็นแผนที่ดีแผนหนึ่งนะครับ เคยลองแล้ว ต่อบอลดีนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้แผนนี้นะครับอ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่าคนนี้เขาใช้นะครับ ติดท็อปร้อยจริงๆนะครับ อันดับหกนะครับ โอ้โห เป็นแผนที่แบบก่อนหน้านี้เป็น meta สุดๆเลยนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับ ด้วยความที่ผู้เล่นคงจะเบื่อนะครับ ไปหาอย่างอื่น เล่นกันดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> ก็ จะอยู่อันดับประมาณ บอกไม่ถูกเหมือนกัน ชื่ออ่า non non state นะครับ non state เป็นลีกเก่าแก่ของคนไทยแล้วล่ะนะครับ อ่ะคนนี้คนนี้ อ่าเป็น สี่สามสาม holding นะครับอ่าแผนนี้ ผมไม่ต้องพูดอะไรมากนะแผนนี้นะครับ ประกอบไปด้วยกองหน้าอ่าหนึ่งคนแล้วก็ปีกบนนะครับอ่า แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ขอดูนิดนึงนะ แป๊บ โอเค อ่า ก็มีปีกนะครับ เป็นปีกบนนะครับ เอาไว้แบบ อืม จะบอกว่าแผนนี้ก็ ใน สี่สองสี่ ก็มีนะครับ ก็เป็นแผนที่ ทั้ง อ่า ฮิตใน Head to Head แล้วก็ใน Manager นะครับ แผนนี้นะครับ เป็นเป็นแผนที่ค่อนข้างสมดุลครับ โต้กลับ ตั้งรับแล้วก็โต้กลับอะไรประมาณนี้ครับ ใน ส่วนของการโต้กลับก็สามคนนี้แหละครับ เอาไว้ตัด เวลาที่เราตัดบอลได้นะครับ ก็จะออกไปทางปีกแล้วก็หุบเข้ามายิง หรือไม่ก็เป็นการเปิดโหม่งให้ปูสกัดอะไรประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของแดนกลางนะครับ ก็ประกอบไปด้วย ซี เอ็ม สองคนนะครับ เอาไว้ทั้งเป็นมิดฟิลด์เกมรุก แล้วก็สามารถเล่นเกมรับด้วยนะครับ จะเห็นว่าทีมนี้เขาใช้มิดฟิลด์ที่ค่อนข้างที่จะเล่นเกมเกมรุกได้ค่อนข้างดีนะครับโดยแลมพาร์ดกุลิตปีโร่นะครับเล่นเกมรุกได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนเกมรับก็ ก็ในส่วนของกุลิตกับปีโร่ก็คงจะต้องเป็น ตัวแบกเกมรับนี่ครับ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนของกองหลังก็ประมาณนี้เลยครับ หลังสี่ก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เป็นเขาเรียกเป็น standard อยู่แล้วนะครับ ที่คนนิยมใช้หลังสี่นะครับ ตรงนี้ก็มีผู้ใช้งานนะครับ สี่สามสาม Holding เนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่ สาม ทีมนั่นเองครับ ไม่ค่อยเยอะนะ มาดูที่อันดับ ห้า ดีกว่าครับ อันดับ ห้า นี่เป็น สี่สามสาม Attack ครับผม ก็ต้องไปดูอันดับ สอง เลยนะฮะตรงนี้เลยครับ อันดับ สอง ใช้อยู่นะครับ ดียังไงบ้างนะครับ ก็เปลี่ยนจากเมื่อกี้จาก Holding นะครับ เป็นโต้กลับตั้งรับแล้วก็โต้กลับนะครับ เป็นแผน บุก มากขึ้นนะครับ ก็ประกอบไปด้วยกองหน้า สาม คนเหมือนเดิมนะครับ เป็นปีกฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ แล้วก็ striker นั่นเองครับตรงนี้ก็สามประสานเล่นเกมรุกได้ดุดันแน่นอนนะครับ ในส่วนของกองกลางนะครับ ก็จะตัด ซี ดี เอ็ม ออกไปแล้วก็เพิ่ม ซี เอ็ม นะครับ เพื่อที่จะเชื่อมเกมระหว่างกองหน้าแดนกลางนั่นเองครับ ตรงนี้ ซึ่งฝั่งนี้เลือกใช้บอลบ๊อบบี้ฟอนชอตตันนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าของดีมากนะครับ ไปลองในโหมดเฟ้นหาแล้วคือแบบเล่นเกมรับก็ได้นะครับ ตัวนี้ น่าสนใจมากๆครับอ่ะในส่วนของอ่าแดนกลางนะครับ ประกอบไปด้วย ซี เอ็ม สองคน แล้วก็ ซี เอ เอ็ม นี่ครับ ซี เอ็ม สองคนนี้ควรจะต้องตัดบอลได้นะครับ อ๋อไม่งั้นก็ยากไปถึงกองหลังเลยนะครับ ก็ในส่วนของทีมนี้เขาเรียกเป็นกุลิตแลมพาร์ดนะครับ เนาะในส่วนของชอตตันก็ในอ่า น่าจะอัพการยิงไหมอ่า อ่าอัพการยิงจริงๆด้วยนะครับ อัพในเรื่องของการยิงนะครับ เพราะว่าบ๊อบบี้ชอตตันจุดเด่นของท่านคือยิงไกลได้ดีมากๆนะครับ ส่องไกลส่องดีนะแล้วไม่ไม่ทำเป็นเฉพาะชอตตันนะแฟรงค์แลมพาร์ดก็ส่องไกลดีนะครับอ่าลุยกุลิตก็ส่องไกลดีครับ ดังนั้น อ่าคนนี้เขาเป็น สี่สาม สาม Attack นะครับเน้นในเรื่องของการส่องไกลมากครับ ก็มีผู้ใช้งานอยู่ที่ ห้า ทีมนะครับอ่าอันนี้คืออันดับ ห้า นะ มีผู้ใช้งานอยู่ที่ ห้า ทีมครับ มาดูที่อันดับ สี่ กันบ้างครับ อันดับ สี่ นี่น่าจะมาจาก เขาเรียกว่าแผนจาก Head to Head แล้วก็ต่อเนื่องมาที่ Manager เลยนะครับ แผนนี้อยู่อันดับ แปด อ่าตรงนี้ตรงนี้ เอ่อ อันดับแปด อ้าว ไปไหนแล้ว อ่า ไม่ใช่แผนนี้นะฮะ ขออภัยด้วยเขาปรับ เขาปรับเปลี่ยนแผนนะครับผม <laughs> ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ ขอดูนิดนึงนะ ที่สองสองสอง คนนี้แหละ แต่เขาเปลี่ยนแผนนิดนึงฮะ อ่า ไม่เป็นไร อ่า เป็น สี่สองสามหนึ่งครับผม แหม เปลี่ยนแผนกันดื้อๆเลยนะ เป็นแผนนี้ครับ ไหนกำลังหาตัวอย่างให้ดูนะครับ ปรากฏว่า อ้าว เฮ้ย เขาเปลี่ยนแผน <laughs> สี่สองสามหนึ่ง Narrow ครับ สี่สองสามหนึ่ง Narrow แผนนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยกองหน้าหนึ่งคนนะครับ ซี เอ เอ็ม ตรงนี้นะครับ สามคนนะครับ ก็จุดเด่นก็เป็นในเรื่องของการตั้งรับนะครับ แล้วก็โต้กลับนะครับในแดนกลางครับ เห็นว่าไม่มีปีกเลยนะ มี ซี เอ เอ็ม มี ซี ดี เอ็ม นะครับ ก็ เขาเรียกว่าจ่ายบอลกันแดนกลางสนามแหละนะครับ ตรงนี้ก็มีกองกลางถึง ห้า คนเลยนะครับ ก็ ซี เอ็ม สาม คน ซี ดี เอ็ม อีก สอง คนนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะจุดเด่นก็คือมีมิติในเรื่องของการจ่ายบอลที่ค่อนข้างดีนะครับ ซี เอ็ม สาม คนนี้ก็ ยิงไกลนะครับ เน้นในเรื่องของการ จ่ายบอลแล้วก็ยิงไกลกันนะครับ เพราะว่า manager เขาเน้นในเรื่องของการส่องไกลกันอยู่แล้วนะครับ มีนิดๆหน่อยๆก็พอมีช่องมีช่องได้ก็ส่องกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นประตูด้วย <laughs> ดังนั้นนะครับ ก็ถ้ามี ซี เอ็ม หลายคนก็มีโอกาสที่จะส่องไกลได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ มีมิติในเรื่องของการส่องไกลได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็แดนกลางที่ค่อนข้างแน่นนะ ตามที่ รูปเกมเขาบอกนะครับ ตั้งรับแล้วก็แดนกลางครับ ก็คือมี ซี ดี เอ็ม สองคนเอาไว้ตัดบอลนะครับ แล้วก็โต้กลับนี่ครับ ในส่วนของกองกองหลัง สี่ คนอันนี้ก็เป็น standard อยู่แล้วนะครับเนาะ แผนนี้นะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ มีผู้ใช้งานถึง เจ็ด ทีมเลยนะครับ อ่า อันนี้ขออภัยด้วย เนื่องจากว่าตัวอย่างของเราดันไปเปลี่ยนแผนซะงั้นนะครับ <laughs> เลยไม่เห็นเลยนะครับ มาดูที่อันดับ สาม กันดีกว่าครับ อันดับ สาม นี่คงจะต้องบอกว่าดูที่อันดับแรกแหละนะครับ ดูที่อันดับหนึ่งของ ของ แรงกิ้งเลยนะครับ คนนี้เลยครับ เป็น สี่ สอง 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 นะครับ อ่ะ เมื่อกี้อันดับแปดก็ใช้แผนนี้เหมือนกันครับ ดียังไงพี่ อ่ะ ก็ประกอบไปด้วยกองหน้า สอง คนนะครับ ตามที่บอกก็คือแผนเป็นแผนยอดฮิตนะครับ อ่า กองหน้าคู่เนี่ย ทั้ง manager แล้วก็ Head to Head นะครับ ก็มันจิ้งต่อบอลแป๊บๆ มันก็ต่อบอลไปถึงหน้ากรอบเขตโทษของอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ แผนนี้ก็ประกอบไปด้วยกองกลางนะครับ ที่ค่อนข้างแน่น สี่ ตัวเลยครับ เป็น ซี เอ็ม นะครับ อ่า ซี เอ็ม สอง คน แล้วก็ ซี ดี เอ็ม นะครับ จะไม่มีปีกครับในการ อ่า มิติในเรื่องของการ ขึ้นบอลไปทางปีกไม่มีนะครับ จะเป็นถึงตรงแดนกลางมากกว่านะครับ สองคนนี้ก็เอาไว้ตัดบอลนะครับ ก็จะเห็นว่ามีปีโร่นะครับ ที่ค่อนข้างที่จะใช้งานได้เยอะขึ้นนะครับ ก็ตามที่บอกก็คือ ซี ดี เอ็ม ที่สาย Manager นี่ปีโลคือหนึ่งในหนึ่งใน top คนนั้นแหละนะครับ อันนี้คือการันตีได้เลยนะ ถ้าใครที่จะใช้แผน Manager เนี่ย ซี ดี เอ็ม ต้องเป็นปีโลครับในส่วนของ กองหลังนะครับ ก็ประกอบไปด้วยสี่คนนะครับ ตาม standard อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องบอกเลยนะว่าใน top ร้อยนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบห้า นี่คือแบบ เกลื่อนนะครับ เยอะ มากๆนะครับ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบสี่ มีมีไม่กี่คนนะครับ มีน้อยนะครับ มีไม่ถึงห้าคน สาม สี่ คนประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่เป็น หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบห้า กันเกลื่อนเลยนั่นนี่ครับ เนาะแผนนี้ก็ สี่สองสองสอง นะครับ มีผู้ใช้งานถึง สิบสาม ทีมเลยนะครับ ก็เป็นแผนที่เอ่อเป็นน้องใหม่ เป็นแผนน้องใหม่ แต่ว่าไม่ได้น้องใหม่ใน Head to Head นะ เป็นแผนที่ยอดฮิตใน Head to Head อยู่แล้วครับ แล้วก็มาต่อยอดเป็นแผนที่เริ่มคนที่จะคนเริ่มนิยมใช้นะครับ ใน Manager มากขึ้นนั่นเองครับ สี่สองสองสอง ก็ฝากเป็นอ้อมใจด้วยแล้วกันครับ มาที่อันดับสองกันบ้างครับ โอ้โห อันดับสองนี่ก็คือแผนที่เราใช้อยู่นะครับ สี่สองสี่ นะครับ ดูได้จาก อันดับสามอ่ะ อันดับสามนะครับ อันดับสาม อ้าว โทษที โทษที อันดับสี่ อันดับสี่อ่ะ ลำผิดนิดหน่อย อันดับสี่นะ สี่สองสี่ นะครับ แผนนี้ครับก็เป็นแผนที่ก่อนหน้านี้ก็ได้รับการนิยม ได้รับความนิยมกันค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ แต่รอบนี้คือได้รับความนิยมลดลงนะครับ เป็นแผนอื่นที่ได้รับความนิยมสูงขึ้นมากกว่านะครับ แผน สี่สองสี่ นะครับ ก็เป็นแผนที่ถ้าถ้าเป็น head to head คือแผนรั่วเลยนะครับ <laughs> ถ้าใครครองบอลไม่เหนียวนี่คือรั่วจัดๆเลยนะครับ แต่ถ้าใครครองบอลเหนียว สี่สองสี่ ก็จะเป็นแผนที่เหมาะในเรื่องของการแบบ ในในเรื่องของการครองบอลมากๆนะครับ แล้วก็มีมิติในการทำเกมรุกมากๆนะครับผม แต่ถ้าใครครองบอลไม่เหนียวจริงๆนะครับ อย่าใช้เลยนะครับ รั่วจะจัดนะ แต่ว่า manager คือมีความแตกต่างกันนะ manager นี่คือแบบเน้นในเรื่องของการยิงเยอะที่สุดนะครับ ใครยิงเยอะที่สุดก็ชนะไปนะครับ การในเรื่องของการครองบอลเราไม่สามารถควบคุมได้เนาะ ดังนั้นยิงให้เยอะไว้ก่อนนะครับ สี่สองสี่ ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับ ซึ่งรอบนี้นะครับก็มีผู้ใช้งานอยู่ที่ สิบเก้า ทีมนะครับ จุดเด่นของเขาก็คือเกมรุก สี่ ตัวนะครับในแดนบนเลยนะครับเนาะ อันนี้ก็ถ้าใช้ตัวท็อปก็จะสบายหน่อยนะครับ แดนกลางนะครับก็จำเป็นจะต้องใช้ ซี เอ็ม ที่สามารถที่จะเล่นเกมรุกได้ แล้วก็เล่นเกมรับได้ครับ ส่วนใหญ่คู่ที่มาด้วยกันก็จะเป็นกุลิตเบลลิงแฮม กุลิตอ่าเดอบอยอะไรประมาณนี้ครับเนาะแต่กุลิตเบลลิงแฮมดูจะเสถียรกว่า เพราะว่าเบลลิงแฮมก็มีเน้น tackle นะครับ สามารถตัดบอลได้ค่อนข้างดีครับ ดีกว่าเดอบอยแน่นอนนะครับ แต่ในเรื่องของเกมรุกก็ เดอบอยจะดูดีกว่านะครับ ในส่วนนี้นะแผงหลังสี่ตัวก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแผนนี้นะครับ สี่สองสี่ เนี่ยได้รับความนิยมลดลงมากอยู่นะตอนนี้เหลือที่อันดับอันดับสองเนี่ยมีผู้ใช้งานที่สิบเก้าทีมครับ มาดูที่อันดับหนึ่งกันบ้างดีกว่าครับแหมเมื่อกี้ก็ไปดูเฉลยไปเรียบร้อยแล้วนะผม เฉลยของเรานะครับอยู่ที่อันดับสามนะครับ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง Narrow ครับผมอ่าแผนนี้นะครับดียังไงพี่เป็นแผนที่สมดุลนะ ค่อนข้างสมดุลเลยนะครับประกอบไปด้วยกองหน้าสาย manager สาย meta นะครับก็คือหน้าคู่นั่นแหละนะครับเป็นแผนยอดฮิตนะครับหน้าคู่ โรนัลโด ยูเซบิโออะไรพวกนี้ครับตัว top ๆคือเล่นได้หมดเลยนะ พวกอ่ายูโรนัลโดยูเซบิโอโรนัลโด อาร์ เก้า อะไรพวกนี้ครับ อ่าเอ็มบัปเป้บาเทนพวกนี้ดีหมดเลยนะครับ อ่าประกอบไปด้วยในแดนกลางครับก็ ซี เอ็ม หนึ่งคนนะครับ ซี เอ็ม สองคนแล้วก็ ซี ดี เอ็ม หนึ่งคนครับ ก็มองว่าแผนนี้ค่อนข้างสมดุลนะแต่ว่ามิติในเรื่องของการออกบอลริมเส้นเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับซึ่งบอกเลยนะ manager เนี่ยออกบอลริมเส้นเนี่ยคือ เขาเรียกว่าเปิดบอลแล้วมาโหม่งเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเสียบอล มากกว่านะครับดังนั้นเนี่ย สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง Narrow เนี่ย มันก็อาจจะมีออกบ้างอยู่นะครับแต่ว่ามันก็คงออกน้อยกว่านะครับด้วยความที่แผนมันบุกในเลนกลางนะครับต่อบอลในเลนกลางมากกว่านะครับทำให้การเสียบอลที่แบบเวลาที่เราเปิดแล้วมันไม่เข้าหัวแล้วมันก็เสียบอลไปเนี่ยมันก็น้อยกว่านะครับดังนั้นมิติในเรื่องของแดนกลางหรือว่าการยิงไกลอะไรพวกนี้มันก็จะมีมิติที่มากกว่านะครับดังนั้นคนก็เลยนิยมเล่นมากกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญคือแผนนี้นะครับทำให้หลายๆคนนะครับขึ้นแชมเปี้ยนแล้วก็เก็บดาวได้รัวๆมากกว่าแผนอื่นๆนั่นเองครับเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจำเป็นต้องมีตัวท็อปๆหน่อยแล้วกันครับอย่างน้อยก็ตัวร้อยเก้าขึ้นไปนะครับทุกๆตำแหน่งก็จะดีมากนะครับจะเห็นว่า ทีมคนนี้นะครับเขาก็ร้อยเก้าขึ้นไปหมดเลยนะครับ อาจจะไม่ร้อยสิบหกนะแต่ว่าก็ใกล้แล้วล่ะนะครับดูจากสภาพทีมเขาเขาก็แบบ ปรับไปพอสมควรแล้วนะอีกคงไม่กี่คนนะครับก็คงจะขึ้นร้อยสิบหกนะครับในส่วนของคนนี้นะครับผมซึ่งอันดับหนึ่งนะครับมีผู้ใช้งานสูงมากนะครับเกือบเกือบละร้อยละห้าสิบก็ว่าได้นะครับผม อ่าอันดับหนึ่งเนี่ยมีผู้ใช้งานถึงสี่สิบแปดทีมเลยนะครับอ่า ถ้าชอบในส่วนของการจัดอันดับนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจหน่อยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี ห้าแล้วกันครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ